หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
แถวตรง แถวตรง แนะนำตัวนะครับ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อไบร์ท เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการขับเฮลิคอปเตอร์ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อบิ๊กค่ะ เป็นผู้ช่วย การขับเฮลิคอปเตอร์ค่ะ และก็เป็นคนตรวจสอบความปลอดภัยค่ะ และพวกเราก็เป็นคนที่ คอยส่งของพัสดุไปทั่วๆเมือง
โอเค เชิญขับเครื่องบินได้เลยครับ ถ้าพร้อมแล้วเครื่องบินจะออกแล้ว 5 4 3
ต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนนะ
2 1 0 เตรียมตัวให้พร้อมก่อนครับ ขั้นตอนที่1เริ่มทำอะไรก่อนครับ
ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเราต้องไปที่ไหน
ขั้นตอนที่
เราไปที่
1เราไป
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นครับ ญี่ปุ่นโตเกียว
เมืองโตเกียวเหรอ
ใช่ครับ
เมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เอาแผนที่มา
แผนที่ครับแผนที่ โอเค
เรียบร้อย
เรียบร้อย เตรียมตัวออกเดินทางครับ เราจะ landing แล้วนะครับ เราจะ take off แล้วนะครับ
ออกเครื่อง เข็มขัดนิรภัยชั้นที่หนึ่งพร้อม พร้อม มีอากาศแปรปรวนอะไรหรือเปล่า ไม่
มีอากาศแปรปรวนไหมครับ
ไม่มี มีแค่ลมแรงแล้วก็หิมะตกใช่ไหม
โอ้หิมะตกก็ต้องระวังนะครับ ระวังนะครับ ต้องกดปุ่มด้วยครับหิมะตก
ก้อนตกหิมะตก โอเค ดูเหมือนว่าจะมีทอร์นาโดอีกแล้วนะ ใช่ แผ่นดินไหวด้วย เข็มขัดนิรภัยชุดที่สองพร้อม พร้อม เลี้ยว เข็มขัดนิรภัยชั้นที่สี่พร้อม พร้อม เลี้ยวขั้นรุนแรง เรียบร้อย โอเค
ถึงแล้วครับทุกคนประเทศญี่ปุ่นที่นี่นะครับมีที่เที่ยวขึ้นเรือหิมะด้วยดูสิหิมะเยอะมากเดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะพาทุกคนไปขึ้นเรือสีเหลืองเป็นเรือหิมะกันครับโอเคครับทุกคนสนุกมากๆเรามาเที่ยวที่นี่สนุกจริงๆพี่เขาขับรถสนุกมากเดี๋ยวเราจะวิ่งกันต่อเลยนะพร้อมไหม พร้อมนะวิ่งนอนแบบนี้เลย <laughs> วิ่งนอนท่านี้เลยเหรอเราจะกอดแน่นๆเลยนะมันจะส่ายซ้ายส่ายขวาโอเค ครั้งแรกเลย เอาละครับเอาละครับ พร้อมนะบิงพร้อมนะไบร์ทตอนนี้มือเราไม่เย็นแล้ว หนูพี่เขาจะออกแล้ว ตอนนี้พี่เขาออกแล้วครับ snowmobile เรากำลังเลื่อนแล้วครับ เอาละครับเกาะไว้ให้แน่น รถเราจะออกแล้วไปแล้วลงเนินแล้วครับโอ้ไปแล้วครับ ดูหน้าบิงเลย โอ้ no no บิงเป็นไร บิงใส่กระเป๋าไว้ เย้โอ้ไบนอนไปแล้ว
ไปหัวไปค่ะชี้ค่ะชี้
ดูขาดูมีแต่รองเท้าไว้อะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้มันเจอคลื่นมันกระแทกเลยเมื่อกี้ โอ้โอ้ สนุกมากครับทุกคน รถคันนี้ขับสนุกมาก เราได้นั่งบนเรือสีเหลือง ได้แล่นบนหิมะ ครั้งแรกในชีวิตเลยนะ เราเคยจะนั่งเรือแล่นไปในน้ำ แต่ตาเนี้ยเรือแล่นบนหิมะทำให้เราหนาว หนาวมากๆ เดี๋ยวต่อไปเราไปเดินดูหิมะจุดอื่นกันต่อ หน้าบิงนิ่งมาก ดูหน้าไบนะ หน้าไบ หน้าไบโอ้โห ไหวไหมใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วอุ้ยทุกคนถึงแล้วอ่ะหมดรอบแล้วดูหน้าแม่ดิดูหน้าแม่ดูหน้าแม่บ้าง โอ้แม่แม่ไหวไหมเนี่ย
หน้าแม่แข็งไปหมดแล้ว
หน้าโอ้โหแว่นแม่แข็งเลยอ่ะ โอ้ ตอนนี้เรากลับมาแล้วครับทุกคน โอ้สนุกมาก โอ้ โหหน้าเย็นจริงๆโอ้นี่เขามีทั้งเป็นแบบ banana boat ก็มีนะ โอ้
พ่ออยากนั่งนี้
โอ้ thank you very good โอ้ good good funny ตีมือโอเค โอ้เป็นยังไงบ้างทุกคนน้องบิงนิ่งมากไม่ร้องกรี๊ดเลยอ่ะ
โอ้
เก่งที่สุดส่วนน้องไบร์ทอ่ะหลับตานอนลงไปเลยขาชี้เลยใช่ไหม
จมูกแดงเลยอ่ะ
อันนี้
อะไรนะ
หิมะเข้าหน้า
หิมะเข้าหน้าใช่ตอนที่เรือมันวิ่งหิมะ ดีแล้วแม่ไม่นั่งข้างหลังอ่ะหิมะเยอะมากข้างหลังอ่ะ ไป
ดีแล้วที่ไม่นั่งบานาน่าโบ๊ท
ใช่ถ้า banana boat เราต้องทรงตัวคนนี้
ปวดแขน
ใช่ thank you
Thank you อะไร
โอ
แล้วว่าจะชอบนะพ่อแม่หนูนอน
เค บิงชอบไหมพ่อนึกว่าบิงไม่ชอบเพราะเขาอยู่เฉยเขาชิลมากอ่ะเดี๋ยวถ้าใครชอบพวกนี้มาเล่นอีกรอบหนึ่งวันนี้นะครับพ่อแบงค์มาเที่ยวประเทศญี่ปุ่นและตอนนี้พ่อแบงค์มานอนในเต็นท์นะครับแต่ว่าหนาวมากพ่อแบงค์ก็เลยก่อกองไฟนี่ในนี้มีกองไฟด้วยพ่อแบงค์เปิดให้ดูนะ โอ้ไฟแรงมาก นี่แล้วข้างนอกอ่ะบิงไบเล่นหิมะกันอยู่เพื่อนๆอยากดูไหมครับเดี๋ยวพ่อขอกินน้ำร้อนก่อน เดี๋ยวเราไปดูบิงไบเล่นคล้ายๆเป็นสไลเดอร์ครับออกกันแล้วออกกันแล้วโอ้โห ข้างนอกสว่างมากดูสิมีแต่หิมะขาวโพลนแบบนี้ถ้าไม่เชื่อนะเดี๋ยวพ่อแบงค์จะจับหิมะให้ดู โอ้โหฮะ น้องบิงรองเท้าหลุดอยู่ตรงนู้นโหไม่ได้การแล้วถ้ารองเท้าหลุดเนี่ยหิมะอาจจะกัดเท้าได้ไม่กิฟแล้วเล่นอะไรกันครับเนี่ยกระดานสไลด์เหรอ
ไปพ่อไปช่วยลูก
ไปช่วยบิงก่อนเหรอไป
ทิ้งกระดานคว่ำ
อึ๊บปึ๊บ บิงเกิดอุบัติเหตุเหรอลูก บิง บิงรองเท้าหลุดเหรอโอ้โหบิงแหกโค้งลงไปตรงนู้นมาโอ้โหรองเท้าหลุดหนูหนูอย่าเพิ่งเหยียบอย่าเพิ่งเหยียบหิมะเอาขาขึ้นวางบนนี้ โอ้โหมา โอเคปัดออกก่อน ปัดหิมะออกโอเคโอ้โหเราต้องมาช่วยเหลือน้องบิงก่อนครับนี่คือรองเท้าน้องบิงโอ้โหข้างในมีหิมะเข้าไปเต็มเลย ขอออกก่อน โอ้โอ้โอ้ อ่ะบิงถือกล้องให้พ่อพ่อจะช่วยให้ โอเค ตอนนี้นะครับพ่อแบงค์ช่วยน้องบิงอยู่
โอ้ยโอ้ย
เจ็บเหรอ พ่อต้องปัดหิมะออกให้หมด โอเคใส่เลยนะ
ใส่เลย
รองเท้าหนูมันแข็งเลยอะ โอเคตอนนี้พ่อแบงค์ช่วยน้องบิงได้แล้วไปโอ้โหโอ้โหบิงยืนได้ไหมบิงลุกไหวไหมลูก เอาครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องไบร์ทลงมาแล้วไบร์ทมาแรงมาก โอ้ ไปแล้วโอ้โห น้องไบร์ทเหมือนสไลด์อุ้ยมาอีกคนนึง <laughs> ไม่เก็บสไลเดอร์ลงภูเขาไปแล้วไบร์ทบิงตามไปบิงนั่งผิดด้านบิงต้องเอาด้านนี้ไปลุกก่อน ลุกก่อนบิงนั่งผิดด้าน โอ้โหโอ้โหนนนนนไม่กิฟแหกโค้งอีกแล้วไม่กิฟคว่ำไปแล้วเดี๋ยวพ่อหันให้ บิงนั่งอยู่ข้างนี้อ่ะขึ้น ขึ้นโอเคเดี๋ยวเอาไปต้องเอาเชือกออกเดี๋ยวพ่อเอาเชือกออกให้ เชือกไว้เชือกไว้ อ่ะจับไว้ พร้อมนะพ่อจะดันก้นให้นะ1 2 3บิงไปแล้วบิงไปแรงมาก บิงบิงชนแม่บิงบิงเบรกบิงเบรกบิงโอ้ บิงบิงชนไป เฮ้ยทุกคนหิมะที่นี่สนุกมาก
ไปต่อนะแม่
ไปต่อเหรอ อันนี้สนุกกว่าเหรอ
ต้องนั่งอะไรไปด้วย
อันนี้แบบว่าก็สนุกแล้วอะ
แต่แม่ลุกไม่ได้ก่อน
ไม่กิฟจมหิมะไปแล้วเอาความไปอีกโอ้โห แม่กิฟเป็นลูกขนุนเลยอะและนี่แหละครับทุกคนที่พักของเราคืนนี้เป็นเต็นท์อยู่กลางหิมะแบบนี้แหละครับเดี๋ยวพ่อแบงค์จะเข้าไปดูอีกรอบหนึ่งนี่ข้างหน้าเต็นท์นะครับเขาจะมีก่อกองไฟให้เราอยู่กับหิมะแบบนี้เลยตรงนี้นั่งได้นะอุ่นๆพอมีกองไฟกองฟืนแบบนี้ ส่วนข้างในเต็นท์นะครับเดี๋ยวพ่อแบงค์พาเข้าไปดู พ่อแบงค์เหนื่อยมากเลย ไปช่วยน้องบิงมา นี่ข้างในเต็นท์ตรงนี้นะครับเป็นแอปเปิลเรากำลังทำแอปเปิลกินกันโอ้โห ควันออกมาเลยอะดูสิแอปเปิล cinnamon ใครกินเป็นมั่ง แล้วก็ตรงนี้นะครับนี่ไง นี่อาหารเย็นของเรา cinnamon sugar ถ้าเราเอาไปต้มกับแอปเปิลอ่ะมันจะอร่อยมาก แล้ววันนี้เราก็เตรียมฟืนมานะเห็นไหมถ้าเราไม่มีฟืนอ่ะเราต้องหนาวมากแน่ๆ ตรงนี้พ่อแบงค์เตรียมน้ำไว้ละนี่น้ำอุ่นกลางคืนก็จะมีไฟผิงแบบนี้เลย โอเค เดี๋ยวพ่อแบงค์ขอตัวไปเล่นสนุกกับบิงไบค์ก่อนนะงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบค์ด้วยนะ บ๊ายบาย